ให้ชมดูชมบรรยากาศสักนิดแล้วก็ ส่วนนี้กับสวนหิน ก็ฝั่งโน้นนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับซึ่งผมจะให้ดูว่าบริเวณ พื้นที่จับนับมันมีแหล่งท่องเที่ยวถ้ามาพักแล้วจะมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง ฝั่งนู้นนะครับถ้าเห็นเป็นหลังคาสีแดงๆเดี๋ยวเราผมจะพาไปดูช่วงแต่มันนี้มันมีลำคลองกั้นนะครับเป็นวัดเราะและก็ มันจะเป็นพื้นที่ที่เขาทำกิจกรรมมีเสียงดนตรีอยู่ในฝั่งหยุดปกติวันเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์เขาจะมี ตลาดขายของสินค้าของชุมชนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ผมให้ดูจากภายในพื้นที่ของ ไข่นุ้ยจับนับเดี๋ยวจะพาไปเดินในบริเวณถนนทางผ่านข้างหน้าและก็ พาไปดูในพื้นที่ที่เขาขายกันจริงๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับต่อจากจุดเมื่อกี้ที่ถ่ายออกมาจากด้านในตรงส่วนของจุดสร้างห้องน้ำ ซึ่งตรงนี้ก็ผมจะให้มาดูว่าเป็นเป็นถนนคอนกรีตที่ วันก่อนเคยได้ถ่ายไว้ นะครับตอนนี้เป็นถนนมาดูเป็นถนนคอนกรีต อ่า นะครับตอนนี้วิ่งรอบมาเราสามารถเข้ามาคอนกรีตแล้วก็ สามารถที่จะเดิน ออกมาสู่ วัดเราะนะครับทางอบตได้ทำถนนไว้ให้ นี่ครับขอบเขตของวัดเราะซึ่ง วันนี้เป็นวัน ศุกร์ที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา รอสิบ อ่าซึ่งส่วนนี้แล้วก็ฝั่งนู้น ก็ได้ทางวัดเราะฝั่งตรงข้ามนะครับเดี๋ยวให้ดู ก็ได้มีกิจกรรมมีงานมีกิจกรรมมีงานมีขายของ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่า ฝั่งนู้นเขาจะมีอะไรกันบ้างที่น่าชื่นชมแต่ช่วงเย็นๆสะพานเราะนะครับแต่มองไม่เห็นต้นไผ่บังอยู่มีโอกาสจะพัฒนาให้มองเห็นและนั่งตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถมานั่งดื่มกาแฟตอนเช้า ดิน บรรยากาศสบายๆช่วงเย็นๆได้ไม่ร้อนนะครับมีต้นไม้มีอะไรก็ สวยงามเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกันครับครับนี่ครับจากจุดจอดรถนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู จากจุดจอดรถแล้วก็ก็คือจุดของสถานจุดของ ไข่นุ้ยจับนับพื้นที่กลางเต็นท์นะครับแคมป์ แล้วก็ฝั่งนู้นก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานที่บอกเมื่อกี้แล้วก็ตรงฝั่งนี้ ก็จะเป็นในส่วนของ จุดของวัดเราะแล้วก็มีการขายของเดี๋ยวเราไปดูกันเขามีวันนี้เขามีกิจกรรมอะไรกันนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับตอนนี้เข้ามาในวัดเราะนะครับวัดศรีโสพลเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างในวัดวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับมีกิจกรรมเด็กๆน่ารักน่ารักมาดูด้วยอันนี้ให้ดูภาพบรรยากาศ นะครับนี่มานครนอนวัดนะครับ นี่ก็มีนักร้องประสานเสียง อ่านี่บรรยากาศรอบวัดนะครับเขามามาดูกันว่า วันนี้ก็มีกิจกรรมภายในวัดวัดโสพล ศรีรามนะครับ เดี๋ยวไปดู ฝั่งนู้นอีกนิดนึง นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เชื่อม เดินเข้ามาเชื่อมกับฝั่ง นู้นฝั่งที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับเป็นลาน เป็นจุดที่ถนนเข้ามาแล้วเขาจะมีการนโยบายการสร้าง สะพานข้ามอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงส่วนนี้เราให้ดูกัน อ่าฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานเราะ นะครับสะพานบ้านเราะ ซึ่งก็มีเรือประมง มีอะไรมีลานถ้ามีงานลอยกระทงมีกิจกรรมตรงส่วนนี้ก็ได้พัฒนาให้เป็นส่วนที่ เขามีกิจกรรมกัน นะครับฝั่งนู้นก็คือจุดต้นมะพร้าวต้นเดียวนั้นนะครับ อ่าตรงนั้นก็คือเป็นจุด ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่สุดของ ถนนปูนซีเมนต์ ซึ่งต่อไปก็จะพัฒนาให้มาถึง เรียบคลองฝั่งนี้แล้วก็จะมีโอกาสได้มองเห็นเข้ามา จากฝั่งนี้ ครับก็มีกิจกรรมที่เขามาทำกันอยู่ให้เด็กๆมาฝึกเล่นดนตรีสากลร้องเพลงประสานเสียง มีเขามีกิจกรรมกันทุกอยู่อยู่ตลอดตลอดอยู่เนืองๆนะครับ แต่ผมก็อันนี้ก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ดูว่าถ้ามาพักที่ไข่นุ้ยจับนับในอนาคต ก็จะมีกิจกรรมอะไรให้ช่วงเย็นๆบรรยากาศสบายๆให้ดูบ้าง นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเรื่อยๆ
เข้าซ่อนกลิ่น
อ่านี่ก็
ไวโอลิน
จะเป็นการซ้อมนะครับจะมีกิจกรรมในอนาคตเดี๋ยวผมจะไปสอบถามมาดูว่าซ้อมไปงานไหนกันนะครับอ่า
ขึ้นเลย เดี๋ยววันตุนี่อ่า ตอนนี้
ครับสอบถามคร่าวๆก็จะเป็นงานเข้าพรรษาในวันที่สองนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมงานใหญ่
เอาขึ้นใหม่ครับโอเค พอ ระนาดจบเพลงลาวดาวเรืองแล้วก็
และก็จะเป็นการกิจกรรมกันทุกปีนะครับอันนี้เราให้ดู
ไวโอลินขึ้นเลย สามสี่สี่มา
อ่า เป็นออเดอร์เป็นออเดอร์อ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ด หนึ่งกรกฎาคมหกหก สอง หนึ่งและสองสิงหา มานครนอนวัดก็จะเป็นงานประจำปีของวัดเราะ ซึ่งก็อย่างที่เห็นมีการซ้อมมีการอะไรอยู่ ก็เข้ามาดูกันได้ชมกันได้ครับ จากจุดซ้อมข้างวัดนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการขายของในตลาด วันนี้เขามีวันที่สอง สิงหาคมจะเป็นงานใหญ่ในการเข้าพรรษานะครับกิจกรรมเข้าพรรษาอันนี้วัดรอกโสพลตีธารามมีท้าวเวสสุวรรณให้สักการะด้วย นะครับ เดี๋ยวผมไปดูตลาดเลยเดี๋ยวพาลูกไปดูทะเลฝั่งมีสองฝั่งฝั่งที่ถมหินกับไม่ถมหิน อ่าเดี๋ยวเดินดูกันเลย บรรยากาศโดยทั่วไป นี่นะครับ อันนี้ฝั่งวัดเราะตำบลสระแก้วข้ามสะพานไปเป็นตำบลท่าขึ้น นะครับ บรรยากาศสบายๆจากฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีอีกช่วงหนึ่ง หน้าเมนแล้วก็ มันก็จะต่อไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ ทำกิจกรรมธุรกิจในการ มีที่นั่งพักมีร้านอาหารสวยๆงามๆร้านกาแฟบรรยากาศดีๆนะครับ ส่วนนี้พามาดูให้ ช่วง คลื่นไม่แรงแต่ก็ เป็นการหินเท่าหินเท่าคน อ่าเดี๋ยวจะซูมฝั่งนู้นให้ดูนะครับมีท่าทรายมีพวก ตะเคียนดำอันนี้ฝั่งฝั่งนู้นยังคือยังไม่ถมหินนะครับ ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ชายหาดที่เขานั่งชมมีร้านอาหารอะไรสวยงามแต่มีโครงการมาแล้วว่าจะถมหิน ทีนี้ฝั่งนี้ฝั่งข้ามคลองครับสะพานนี้มาฝั่งนี้ ก็จะมีการถมหินเพื่อป้องกันการกัดเซาะหน้าดิน ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช อ่าน้ำ เล่นน้ำได้สวยใสสะอาดนะครับ อ่า ฝั่งนู้นก็จะเป็นปากน้ำไกล มีโอกาสจะพาไปเยี่ยมชมปากน้ำไกล ว่าเป็นอย่างไรอ่าครับผมครับก็สอบถามดูแล้วในส่วนนี้ ที่จริงตลาดมันจะอยู่ข้างกับเมนฝั่งนู้นนะครับเมรุมาตร วัด โสพลตีธารามแต่วันนี้วันที่สามสิบวันนี้ยี่สิบแปดแต่วันที่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองยังมีงาน วัดวันเข้าพรรษา ก็เลยมีกิจกรรมเลื่อนแม่ค้าออกมาอยู่บริเวณหน้าวัดกัน นะครับตอนนี้ก็เป็นจุดฝั่งนี้ก็จะ ให้คนมาจอดรถนั่งชมบรรยากาศแต่เป็นสวนหินนะครับสวนหิน ได้เดี๋ยวไปดูหน้าเมนตอนนี้ก็มีคนแม่ค้าไม่มีแล้วนะครับย้ายมาอยู่ฝั่งนี้หมดในช่วงกิจกรรมช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้ ปกติก็จะอยู่กันหน้า เมรุมาตรมีกิจกรรมมีร้านขายของทุกเย็นทุกวันนะครับทุกวันเลย แต่เสาร์อาทิตย์ดึกนะขัตฤกษ์ก็จะมีคนมากหน่อย อ่าเราเดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับจากส่วนนี้สามแยกอันนี้กำแพงวัด เราะนะครับ วิ่งตรงนี้ไปออกบรรจบที่สายสี่ศูนย์หนึ่งถนนเส้นใหญ่ได้ นี่เดี๋ยวไปดูที่ พระสักการะท้าวเวสสุวรรณกันอ๋อ นี่ตรงส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศกาแฟ เขตวัดห้ามทิ้งขยะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นจุดเช็คอินของ ทะเลเราะวายโทษครับ ทะเลเราะ ตำบลสระแก้วอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช อ่านะครับก็เป็นจุดที่เขา มาร์ค ทะเลเราะไว้อ่าเช็คอินเข้ามาได้หรือหาเส้นทางทาง Google Map ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่แม่ค้าขายของกันโดยปกติ ที่ไม่มีกิจกรรมงานประจำปีที่วัดนะครับแต่ก็ พอมีงานประจำปีที่วัดเขาก็ย้ายไปขายกันที่นู่นทั้งหมด ทางทางวัดให้ไปขายกันหน้าวัดทั้งหมดเลย พื้นที่ตรงนี้ก็อาจอาจจะใช้เป็นพื้นที่จอดรถ นะครับอันนี้ก็มีชาวบ้านพี่น้องมา นั่งจดชมวิวกันใครมาไข่นุ้ยจับนับมาเที่ยวมาชม ครับมีพื้นที่มีแหล่งให้นั่งชมบรรยากาศ สบายๆได้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ของท้าวเวสสุวรรณที่มา เคารพสักการะบูชากัน อ่า นะครับร่วมทำบุญ มีที่จุดประทัดนี่อันนี้เมรุมาตรนะครับฝั่งนู้นมี ร้านน้ำชามีกาแฟสด มีชาบูมีปังยาย่า อ่านะครับอันนี้มี พื้นที่การทำบุญคาถาท้าวเวสสุวรรณ อ่ามีจุด สักการะทำบุญ ทางนู้นนะครับนี่ก็เมนเมน ก็ประมาณนี้นะครับวิ่งทางนี้ก็จะไปออกโคกตะเคียน นะครับห้ามขายของพื้นที่ตรงนี้ทางวัดได้กันไว้ให้กับ เป็นพื้นที่ของวัดนะครับได้ได้ได้กันไว้ให้กับชาวบ้านได้มีโอกาสมานั่ง ชมนั่งชิลนั่งดูบรรยากาศ ของทะเลแต่ก็ ช่วงนี้น้ำก็ขึ้นอยู่ นิดหน่อย ก็นะครับลงลงเล่นได้บ้างแต่ก็ ลึกอยู่นะครับเล่นได้เล่นได้แต่ถ้าฝั่งนู้นมองเห็นไกลๆเห็นเป็นท่าทราย อ่านะครับก็ อย่างที่พูดไปแล้วมันเป็นลาน ยังไม่ได้ถมหินแต่มีโครงการเข้ามาแล้วว่าจะไปถมหินเหมือนกับฝั่งนี้นะครับ อาจจะดู ไกลหน่อยอ่านะครับ บรรยากาศฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ